วันนี้เรามาเล่นซ่อนแอบกันดีกว่านะครับทุกคนจะเป็นยังไงก็ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมตั้งใจรับชมกันด้วยนะได้เวลาลุยกันแล้วไปหาที่แอบกันดีกว่านะครับ Let's go ใช่ไหมเด็กน้อยตามฉันมาสิเดี๋ยวฉันจะพาแกไปแอบเองได้เลยครับเพื่อนเตรียมตัวนะครับไปแอบกันดีกว่านะครับ หาที่แอบเนียนๆกันดีกว่านะครับน่าจะมีคนหาอยู่ประมาณหนึ่งคนหรือสองคนนะครับโอเคแล้วเดี๋ยวเราไปหาที่แอบกันมีเวลาซ่อนอยู่ประมาณเกือบหนึ่งนาที ใช่แล้วล่ะเราต้องหาที่แอบให้มันดีๆนะเนี่ยมีเหรียญให้เราเก็บด้วยแล้วพอเราเก็บเหรียญเราจะสามารถซื้อของในร้านค้าได้ด้วยโอเคครับผมเตรียมตัวเลยมาเริ่มแอบกันดีกว่านะครับ ฟืบเหลือเวลาอีกสิบวิเตรียมตัวเลย ฟืบไปหาที่แอบเนียนๆกันดีกว่าตรงข้างบนดีกว่าแอบที่สูงเท่าไหร่ยิ่งดีเราจะได้มองเห็นคนหาด้วย ใช่แล้วล่ะสุดยอดไปเลยนะเนี่ยได้เวลาที่เขาจะหาแล้วล่ะเตรียมตัวเลยนี่ไงมีเวลาหาเลยสามร้อยวิเลย มาครับแล้วคนหาอยู่ไหนครับผมจังหวะนี้เราต้องแอบให้เนียนที่สุด แอบให้เนียนนะครับไปหาที่แอบกับเพื่อนดีกว่านะเนี่ยใช่แล้วล่ะเด็กน้อยฉันก็อยู่ตรงไหล่แกฉันจะเล่นกับแกไปด้วยนะเนี่ยได้เลยครับสตีฟลุยกันเลยดีกว่านะครับเจอเพื่อนแล้วเจอเพื่อนแอบอยู่ตรงนี้ด้วยสวัสดีครับเพื่อน สวัสดีเด็กน้อยไปแอบกับฉันสิเดี๋ยวฉันจะพาแกไปเองนะได้เลยครับเพื่อนมาสิครับได้เลยเด็กน้อยตามฉันมาสิเดี๋ยวฉันจะพาแกขึ้นไปอยู่ที่สูงสู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น โอ้สุดยอดไปเลยมีแต่คนแอบเนียนๆทั้งนั้นเลยนะตรงนี้น่ะใช่แล้วล่ะมีเวลาตั้งหลายนาทีเนี่ยกว่าที่เขาจะหาเราเจอแน่นอนอยู่แล้วครับแต่เหมือนคนหาจะมาแถวๆนี้แล้วนะเนี่ยนั่นไงเห็นไกลๆแวบๆแวบๆเห็นไกลๆแวบๆไปเนี่ยอย่าบอกนะว่ามาทางนี้หรือเปล่าเดี๋ยวเราดูรอบๆก่อน ไม่มาทางเราวะดิเราแอบได้เนียนอยู่ ได้เวลาแอบแล้ว เราต้องแอบให้ได้เนียนที่สุด ตัวนะครับเพื่อความตื่นเต้นเราไปหาวิ่งที่แอบเนียนๆกันดีกว่า วิ่งทั่วแมปดีกว่า เพราะว่าถ้าเราแอบเนียนเกินไปมันจะดูน่าเบื่อไปหน่อยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาหาที่แอบแบบเนียนๆวิ่งทั่วแมปไปเลยดีกว่าจะได้สำรวจแมปไปด้วยไปในตัวไงใช่แล้วล่ะสุดยอดไปเลยนะเนี่ยเด็กน้อยได้เลยครับเต็มตัวเลยมาครับเริ่มหาอุ้ยตรงนี้เป็นเหมือนเป็นเตียงนะเนี่ย เหมือนเป็นเตียงนอนแต่กระโดดขึ้นไม่ได้แล้วดิ ใช่แล้วล่ะมีโต๊ะด้วยเวิร์สุดยอดไปเลยมีใต้เตียงด้วย นี่เลยครับเราหาที่แอบเนียนๆเหลือเวลาอีกสองร้อยวิเฮ้ยเจอแล้วดิโอ้โถ อยู่ดีก็หาเราเจอเฉย ใช่แล้วล่ะเขาโหดมากเลยล่ะเด็กน้อยอย่างโหดเลยเอาเรื่อง ใช่แล้วล่ะเราต้องหาที่แอบเนียนๆเหมือนเพื่อนพวกนี้นะเนี่ยดูดิแต่ละคนอย่างเนียนเลยล่ะใช่แล้วดูดิฉันแอบเนียนไหมล่ะเด็กน้อยฉันแอบอยู่ในซอกหลืบ โอ้สุดยอดไปเลยอย่างเนียนน่ะ คนนี้ก็ผู้หานะครับเดี๋ยวเรามาดูผู้หากันว่าเขาจะหาเจอกี่คนนะครับนอกจากเราแล้ว ขึ้นมาข้างบนนี้แล้วน่าเจอหนึ่งคนแน่นอนแอบอยู่ตรงข้างๆนั้นไง นี่เลยครับเจอจนได้วู้ฮู้ ยังโหดเลยใช่แล้วล่ะฉันหาได้แม่นมากเลยล่ะฉันเก่งนะเด็กน้อย โอเคครับนี่เลยเดี๋ยวเขาจะหาต่อนะครับ น่าจะมีคนหาแค่คนเดียว แล้วมีคนแอบอยู่ตั้งหลายคนจะหาเจอได้ไงล่ะเนี่ย ใช่แล้วล่ะ ฉันแอบอยู่ในซอกหลืบนะเนี่ย โอเคครับ สุดยอดไปเลยนะ เราข้ามไปตอนที่เล่นกันเลยดีกว่านะครับ Let's go วู้ฮู้ฟิว และด่านนี้เป็นด่านแช่แข็งนะครับ ทุกคน เดี๋ยวเราจะต้องแช่แข็งคนที่เขาแอบอยู่นะครับ ให้เรียบร้อยแล้วเราก็จะชนะได้นะครับ มีเวลาให้แอบอยู่ประมาณหนึ่งนาที โอเค นั้นเดี๋ยวเรา ไปหากันเลยดีกว่านะครับ Let's go วู้ฮู้ฟิว มันได้เริ่มขึ้นแล้วมาเลยครับ ไปตามหาเพื่อนกันดีกว่านะครับ เพื่อนได้เลยเด็กน้อยตามฉันมาสิเดี๋ยวฉันจะพาแกไปหาคนที่แอบอยู่เนียนๆให้ดู ฉันช่ำชองกับแมปนี้มากเลยล่ะ โอเคครับเพื่อนสุดยอดไปเลยนะครับลุยกันเลยดีกว่านะครับ Let's go มาเริ่มหากันเลยดีกว่าฟึบตรงนี้ไม่มีหรือเปล่าไม่มีอะดิเพื่อน ไปหาที่อื่นตรงนี้เหมือนจะเจอหรือเปล่าไม่เจอคนแล้วดิ มีเวลาตั้งเยอะนะเนี่ยเราต้องไปหาที่แอบเนียนๆ ต้องเจอคนที่แอบเนียนๆแถวนี้บ้างแหละมาดูกันเลยดีกว่านะครับ ฟึบวู้ฮู้ขึ้นมาแล้วไม่เจอใครเลยอะดิ เราจะหาเจอมั้งไหมเนี่ยคนที่แอบอยู่เนียนๆเนี่ยเราจะหาเจอไหม ฟึบตรงนี้ไม่มีโอเคเดี๋ยวเราไปตรงนี้ เดี๋ยวจะเป็นห้องนี้แหละที่เรายังไม่ได้หา น่าจะเป็นเตียงนอนหรือเปล่าไปดูบนเตียงนอนกันดีกว่า มีคนแอบอยู่บนเตียงหรือเปล่าดูหน่อยสิ แอบอยู่บนเตียงหรือเปล่าไม่มีด้วย แล้วก็มีแอบอยู่ตรงไหนกันนะเนียนๆหาไม่เจอใครเอ้ยเจอแล้วนี่ไง เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เพื่อนเจอหรือเปล่า เจอเพื่อนอะดิไม่ได้เจอใครโถเอ้ยเจอเพื่อน ชาเด็กน้อยเอาใช่มาสิ ได้เลยครับ เราต้องหาคนเนียนๆเพื่อนสำรวจตรงนี้ไปแล้วแปลว่าตรงนี้ไม่มี งั้นเราตามเพื่อนไปดีกว่าน่าจะหาเจอได้ง่ายๆไปไหนแล้วครับผม ไปไหนแล้วครับไม่เจอใครเลย เราไม่เจอใครเลยแมปมันกว้างใหญ่เกินไปนะครับทุกคนเลยทำให้เราหาลำบากมากเลยไง แล้วคนก็แอบเนียนกันมากๆสุดๆไปเลย ใช่แล้วล่ะเราไม่เจอใครเลยนะเนี่ย นั่นน่ะสิโถเอ้ยเจอแต่เราจับเขาไม่ได้อะดิ เหมือนเพื่อนจะจับได้สักคนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเนี่ย เดี๋ยวเราตอนจบเกมเราจะได้รู้กันว่ามีคนรอดกี่คนนะครับ เดี๋ยวดูกันเลยมาเหลือเวลาอีกแปดสิบวิ มาครับหนึ่งนาทีกว่าเราต้องหาที่แอบเนียนๆ โอ้ เวลาหาไม่เจอใครเลย เอาเรื่องแอบกันเนียนมาก ตรงนี้ไม่มีโอเคไม่มีใครเลย ไม่เจอใครเลยดิเราว่าเราเหมาะสมกับการเป็นผู้แอบมากกว่าผู้ล่าแล้วเนี่ย โอ้โหมี มีคนรอดอยู่ประมาณสี่คน คนที่โดนเพื่อนจับก็มีอยู่สามคนเนี่ย สุดยอดไปเลยเพื่อนโคตรเก่งอ่ะ ใช่แล้วล่ะตอนนี้เป็นช่วงพักกันเนี่ย เดี๋ยวเราจะได้ดูกันว่าเราจะได้เป็นอะไรต่อไปเล่นแบบไหนจะเล่นอะไรก็มาดูกันนะครับ ใช่แล้วครับเตรียมตัวเลยนี่ไงเริ่มหมุนละ เลือกรูปแบบเกมในการเล่นก่อนเลย ฟืบมาตรฐาน โอเคหนึ่งคนหา อันนี้เป็นหนึ่งคนหา ฟืบแล้วก็เดี๋ยวหมุนไปอีก อ่าอันนี้เป็นเลือกการเลือกแผนที่นะครับทุกคนเลือกแผนที่กันเลย มาได้ด่านอะไรครับ ขอดูหน่อย อาร์เคดด้วยด่านของเล่น อ่าด่านเกม เอาเรื่อง แล้วต่อไปก็การเลือกผู้หานะครับ มาใครจะได้เป็นผู้หาขอให้ไม่ใช่เรา เพราะเราเหมาะสมกับการแอบมากที่สุด และเรากลายเป็นผู้หาไงโถเอ้ย เมื่อกี้เรายังไม่รอดเลย แล้วทีนี้เราจะรอดไหมเนี่ย เวลา เวลาไงงั้นเดี๋ยวเราข้ามไปตอนที่เราไปตามหาเขาเลยดีกว่านะครับ Let's go ฟิว มาครับได้เวลาตามหากันแล้วมาแอบกันอยู่ตรงไหนครับ ขอดูหน่อย ว่าจะแอบกันเนียนแค่ไหน เจอแล้วกระโดดตรงนู้นหนึ่งคน อ้าวไปเลยครับ จังหวะนี้ ตรงไปหาเลย ตรงไปหาเลยครับ กระโดดขึ้นไป กระโดดขึ้นไปสูงๆดิ ได้แค่นี้อ่ะเนี่ย นี่ นี่ เมื่อกี้เห็นแอบอยู่ในนี้คนหนึ่งเธอไปไหนกันแล้ว เธอไปไหน เธอแอบอยู่ไหน ที่ฉันเห็นเธอนะ แต่เธออยู่ตู้เกมตู้นู้น เวลา เวลาไง เราหลุด หลุด หลุดจากความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น เฮ้ย เหมือนจะเจอ เจอกระโดดเจ๋งๆอยู่แถวนี้ นี่ไงเจอแล้วหนึ่งคน จะหนีไปไหนครับ จะหนีไปไหนครับ ขอร้องน้องอย่าหนี ขอร้องน้องอย่าหนี ที่พี่เจอน้องอยู่ น้องหายไปแล้วดิ โอ้โหจุกเราในนี้อะดิ โถเอ้ย เราจะตามหา เอ้ยนี่ไงเจอแล้ว เจอแล้ว เจอแล้วหนึ่งคนเรียบร้อย เดี๋ยวเราจับกินแล้วหนึ่งคนนะดิ ยังโหดเลยตัวเรา ต่อไปไปหาตรงอื่นกันดีกว่านะครับ ตรงนั้นเหรอ อุ๊ย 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 อยู่ข้างนอก อยู่ข้างนอกอะลีอ่า คนนี้มาวิ่งอยู่ตรงนี้ก็โดนดิครับ ถ้าวิ่งอยู่ตรงนี้ก็โดนดิครับ จังหวะนี้ โดนนะครับ โดนนะครับ เรียบร้อยไปหนึ่งคน เป็นสองคนแล้ว เหลือคนไหนอีก อ้าว มีกระโดดอยู่ข้างบนตรงนั้น โอเค มา ตามมาแล้วครับ มาแล้ว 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 เรามาลุยแล้ว เรามาลุยแล้ว ฟึบ วู้ฮู้ ขึ้นมาแล้ว เฮ้ย อยู่ข้างในอ่ะ อยู่ข้างในทำได้ไงอ่ะ อ๋อ นี่ไง เจอแล้ว พี่มาแล้วน้อง วู้ฮู้ แหลกไปเลย สามคนแล้ว สามคนแล้วนะครับ เดี๋ยวดูก่อนว่ามีแอบอยู่ตรงไหนต่อ กระโดดตรงไหนอีกหรือเปล่า เนียนๆ เนียนๆตรงไหนหรือเปล่า มาดูกัน เหมือนเราจะเจอสามคนแล้ว โอเค เราตามหาต่อ มีคนเนียนอยู่สามคน เดี๋ยวเราดูกันว่าครับ ว่าเขาจะแอบอยู่ตรงไหนกันอีก มาดูกันเลย ฟืบ ปู๊ขึ้นมาตรงนี้ แล้วก็เตรียมตัวหานะครับ น่าจะมีอยู่ น่าจะมีอยู่ จะมีอยู่ ตรงนี้ก็โดด วู้ฮู้ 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 เราขึ้นที่สูงก่อนเพื่อที่จะได้หาแบบเนียนๆว่าเขาแอบกันอยู่ตรงไหนเนียนๆมองก่อนรอบๆก่อนไม่เจอใครเลย โอเคเราตามหาวิ่งหากันแล้วกัน ตรงนี้ก็ไม่มีนะจะไม่มีแล้วตรงนี้ น่าจะไปหาตรงอื่นกันดีกว่านะครับ ตรงนี้เหมือนจะไม่เจอละ ตู้เกมก็ไม่มีแล้วเนี่ย ทุกคนเขาเริ่มแอบเนียนกันแล้ว ที่เหลือแอบเนียนมากเลยอ่ะ เพราะแมปนี้มันกว้างใหญ่อ่ะดิ เลยหายากลำบากนิดนึงอะเนี่ย ใช่แล้วล่ะ สุดยอดไปเลยนะเด็กน้อย โอเคครับ สตีฟ เราตามหาด้วยกันดีกว่านะ ได้เลย มาเตรียมตัวลุยกัน ฟืบ ยิงลูกบอล วู้ฮู้ ฟิว ลอยขึ้นมาตรงนี้แล้ว ไม่เจอใครเลยอะดิ เขาแอบอยู่ตรงไหนกันนะ หรือว่าอยู่ในตู้เกมนั้นหรือเปล่า ตู้เกมอีกตู้หนึ่งอะที่เราไปไม่ถึงอะ ไปดูอีกตู้เกมนี้ดีกว่า เพราะตู้เกมนี้น่าจะมีนะครับ สุดยอดไปเลยมา ฟืบ วู้ฮู้ วู้ฮู้ นี่มีหรือเปล่า มีหรือเปล่า ขอดูหน่อยว่ามีใคร อ้าว เจอแล้ว เจอแล้ว เนียนกันมากนะ เจอแล้วหนึ่งคนครับ คนที่พยายามวิ่งหนี พยายามวิ่งหนีเหรอครับ วิ่งหนีไปไหนครับผม วิ่งหนีไปไหนครับ วิ่งหนีไปไหนครับ โดนเลย รู้เลยว่าแอบอยู่ตรงไหนนะ แน่ ฮะแน่ <laughs> เราอย่างเจ๋ง เราเจอแล้ว ได้เจอแหลกเลย เจอหลายคนด้วย มาครับ ตรงนี้มีอีกหรือเปล่า มีเจออีกหรือเปล่า ไม่มีแล้ว ไปที่อื่นกัน น่าจะหมดหรือยังนะเนี่ย เราหาได้ประมาณ สี่ถึงห้า คนแล้ว ประมาณมีทั้งหมดรอดชีวิตอยู่ประมาณ หกถึงเจ็ด คนหรือเปล่า ดูตามซอกตู้เกมก่อน น่าจะมีหรือเปล่า ซอกตู้เกมนี้ก็ไม่มีนะเนี่ย ใช่แล้วล่ะ ไม่มีเลยล่ะ หลายคนเลยล่ะ แกเก่งมากนะที่ตามหาฉันเจอได้ ฉันอุตส่าห์แอบเนียนจนวินาทีสุดท้าย แน่นอนอยู่แล้วครับ เราตามหาแรกอะดิ เรา อ่า คนนี้อะดิ คนนี้อะดิ คนนี้ดิ อุ๊ย โถ เขาคาดเคลื่อนกับเราไปแล้ว โอ้โห เขาเนียนมาก เราหล่นนะดิ โห เราหล่น ไม่งั้นเราก็ตามเขาเจอแล้วดิ โอ้โห เกือบเจอแล้ว สิบวิสุดท้ายคงไม่ทันแล้วเนี่ย คนเราตั้งสี่คนห้าคนแน่ เราเจอห้าคนนะครับ วู้ฮู้ โอเคนะครับทุกคน ใครที่รู้ถึงตรงนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดติดตาม สำหรับวันนี้อย่าลืมเข้ามาทำบุญและเป็นเด็กดีนะครับ แล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย ฟีวู้ฮู้